สวัสดีครับ ผมชื่อจิรภัทร กาญจนะนะครับ ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ลมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีครับ ก็ภารกิจนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ที่ติดมาผมว่า
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
มาวันนี้แบบแนวมากความตื่นเต้นที่อยู่ในตัวตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ลดน้อยลงไปครับ
ลดน้อยลงแล้วไปหายไปหายจากที่ไหนฮะ
ไปหาจากตรงนู้นนะ
<laughs> ไปหายจากด่านต่างๆ
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่กับหุ่นยนต์แข่งขันหุ่นยนต์มาตลอดตั้งแต่มสอง
ครับ ครับ
อะไรเป็นจุดที่ทำให้เราต้องไปเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์เนี่ยไตเติ้ล
ได้มีโอกาสโรงเรียนผมได้ทำหุ่นยนต์ครับ ก็เลยสนใจโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านหุ่นยนต์อยู่แล้ว เด็กผู้ชายก็ธรรมดาชอบดูการ์ตูนแบบพวก ต่อสู้หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ผมได้เรียนกับอาจารย์เขาอาจารย์ที่คุม
เออ เออเออเออ
เขาก็เฮ้ยลองลองป่ะเนี่ยลองลองมาก็คือก็คือแบบโดดเด่นในห้องอ่ะตอนนั้นนะตอนตอนตอนนั้น
อืม อืม <laughs> เออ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 
ดูแบบอู้ดูไบแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ครับ
อืม อืม <laughs> ตอนนี้ดูหมองเหรอไม่ใช่
มอง
ตอนนี้ดูหมองเหรอไม่ใช่
เฮ้ยไตเติ้ลไอหุ่นยนต์ที่เราไปแข่งอะไรเนี่ยเราไปแข่งทำอะไรไปแข่งประกอบหรือไปแข่งบังคับหรือไปแข่งสร้างอะไรยังไงเนี่ย
เราสร้างด้วยจากสมมุติว่ามีไม้แผ่นหนึ่งธรรมดา
เออ เออ
เราตัดให้เป็นรูปเป็นร่างประกอบจากจากที่ไม่มีอะไรเลยจะเป็นหุ่นยนต์เป็นตัวเป็นตน
เออ เออเออ เออ
ทำระบบไฟฟ้าเพื่อควบคุมมันครับ
อืม
แล้วก็แข่งตามกติกาเขาว่าจะมีหลบหลีกบ้าง
เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับมสองพี่นี้ยังยังทำอะไรอยู่อ่ะนี่มสองเขาไปฮ่องกงเขาไปแข่งหุ่นยนต์แล้วว่ะ
ต่อต่อสู้อะฮะ คือแมตช์แรกเนี่ยไม่ได้เป็นแมตช์ธรรมดาด้วยตอนนั้นได้ที่สี่ครับก็ถือว่าเริ่มต้นดีครับ
อืม อืม โอ้ โหนี่ขนาดไปแบบแบงค์ๆไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ครับก็ยังดีเริ่มต้นแล้วได้ของติดมือมา
มีคำถามไหนที่แบบพี่เขาถามมาแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยถามแบบนี้แรงว่ะอะไรมีไหม
ก็ตอบยากครับก็มีครับ
เออเออ มีมีเขาถามว่าอะไร
ก็คำถามว่าเออมีเรื่องอะไรที่แบบว่าสะเทือนใจหรือว่าเสียใจมากที่สุดบางทีที่พ่อแม่ทะเลาะกันมากๆแรงๆมากๆก็ก็มีคิด เราร้องไห้เสียใจมากเหมือนกัน ก็มันมันก็ผ่านมาได้ครับมันก็มีช่วงเวลาที่ผิดหวังมากๆมันทำให้ผมเรียนรู้ได้ว่า มันมันต้องก้าวมันต้องผ่านมาได้ครับ
ชีวิตเขานี่น่าติดตามมากนะฮะอยากรู้มากว่าเป็นเด็กกิจกรรมแบบนี้เด็กเรียนด้วยแบบนี้คงมีหลายอย่างเข้ามาและมีอะไรให้แบบต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่ตลอดว่าเหอะอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับมันมีปัญหามาตลอดครับแต่ก็ต้องแก้แล้วผ่านมันออกไป
อืม อืม อืมเอาล่ะจากห้องนั้นก็ขึ้นมาห้องข้างบนเป็นห้องออดิชั่น
ครับ ครับ
แบบนี้เอาอะไรมาออดิชั่นให้กรรมการดูเนี่ยเดี๋ยวขอเดาก่อนเดี๋ยวขอเดาก่อน
เอ่อ อ่า
อ่า ลุคแบบนี้แต่งตัวแบบนี้บีบอย
หืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ร้องเพลง
ครับ
โอ้นะฮะ
แต่แต่เล่นกีตาร์ด้วยนะครับ
เล่นกีตาร์ด้วย
ครับ หากวันใดที่เธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
ซ้อมมานานไหมเนี่ย
ไม่นานครับ
เมื่อเช้าตีห้า
คือคือเลือกเมื่อคืนยังเลือกเพลงไม่ได้ครับ
จริงอะ
คือมันเยอะมากครับ
โอ้โห
แล้วก็เอออ่ะเอาเพลงเนี้ย
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะ
มันมันมีความหมายดีแล้วก็สนุกอะครับผมไม่อยากมาแล้วเออเศร้าเศร้าก็อยากมาแบบ
อืม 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 นี่โอ้แต่เพลงนี้ก็ไม่ได้จะโยกอะไรแรงทำไมไม่เอาแบบจิจ๊ะซิลลี่ฟูลอย่างนั้นผ่านไปได้ด้วยดีเนาะกับออดิชั่นกรรมการเป็นไงบ้างสีหน้าเขา
ครับ โอ้โห
ยิ้มเลย
ยิ้มฮะยิ้ม
ยิ้มเลยแบบ
ยิ้มเลย
ยิ้มส่วนตานี่หลับน้ำลายไหลไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นเห็นบอกห้องนั้นเนี่ยมีให้จับฉลากเล่นละครด้วย
ใช่ใช่เล่นละคร
ไตเติ้ลของพี่ได้บทอะไรอ่ะ
ลำยองฮะ
ฮะ
ลำยองครับโอ้ยไปแล้วเหรออย่าเพิ่งไปไม่เอาเนี่ยกำลังได้ที่เลยโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงลำบาก
อันนี้คือลำบาก
ยังไม่หยุดอีกเหรอโอ้โห
ถ้าสมมุติได้เข้าไปเป็นหนึ่งในสี่กัปตันเพื่อนเพื่อนก็คงแบบได้ติดตามชีวิตแบบของไตเติ้ลแบบอย่างเงี้ยฮะชีวิตไตเติ้ลมีอะไรให้เพื่อนเพื่อนติดตามบ้าง
ก็มี
มีหุ่นยนต์
อ่าเรื่องผมผมว่าเรื่องเรื่องการแบ่งเวลานี่ผมขอนำเสนอเพราะว่าทุกคนน่ะมีเวลาเท่ากัน
อืม อ่า
เรามีสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบอยากจะทำแต่บางทีการแบ่งเวลาของเราอ่ะ
อ่า อืม
ทำให้สิ่งที่รักที่ชอบเราอ่ะ
อืม
ไม่ได้ทำ
อืม
ถ้าอยากจะติดตามผมครับก็ช่วยโหวตผมหน่อยนะครับก็ก็โหวตผมด้วยนะครับครับผม
มากันให้หมดเลยนะฮะเตรียมพัฒน์ไม่ว่าจะสาขาไหนเตรียมพัฒน์นนท์มากันให้หมดนะฮะนี่คือหนึ่งเดียวของเตรียมพัฒน์นนท์ที่หลุดเข้ามาในรอบนี้เขาจะได้เข้าเป็นสี่กัปตันหรือเปล่าอยู่ที่น้องๆเลยจำหน้าเขาไว้และใครก็ตามที่มีภารกิจคณะเดียวกับเขาก็คือคณะ
วิศวะครับ
อ่าก็ลองมาดูชีวิตเขาได้ว่าเด็กวิศวะเขาจะมีวิธีในการแบ่งเอ่อเวลายังไงในการเข้ามหาวิทยาลัยของเขานะฮะจำหน้าเขาไว้ให้ดีครับคนนี้ไตเติ้ลกดบทเยอะๆเลยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
เข้าใจ อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหม